เผยสเปค OPPO Find N สาม ที่จีนบน Geekbench ทดสอบใช้ Snapdragon แปด Gen สอง พร้อม RAM สิบสอง กิก มีข้อมูลว่า OPPO Find N สาม ของฝั่งประเทศจีน หรือก็คือ OnePlus Open ในเวอร์ชัน Global ที่ยืนยันแล้วว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันครับ ล่าสุด Find N สาม ที่เป็นรุ่นจอพับที่วางจำหน่ายที่ประเทศจีนเท่านั้น ก็ได้ทดสอบแล้วผ่านทาง Geekbench ทำให้เราได้เห็นถึงสเปคตามข่าวลือแบบเป๊ะๆเลยครับ โดย OPPO Find N สาม โมเดล OPPO พี เอช เอ็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ยืนยันที่จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ความเร็วสูงสุด สามจุดหนึ่งเก้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมด้วยแรม สิบสอง กิก และยังรันบนระบบการ Android สิบสาม โดยทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ สองพันสามสิบเจ็ด คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คะแนน ตามรายงานก่อนหน้านี้ Find N สาม จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลด้านในเป็นแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด เจ็ดจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ สองพันสองร้อยหกสิบแปด พิกเซล รองรับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วนหน้าจอแสดงผลด้านนอกจะมีขนาด หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และเลนส์ tele สาม เท่าความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ทั้ง OPPO และ OnePlus ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าสมาร์ทโฟนจอพับของแต่ละแบรนด์จะเปิดตัวเมื่อไหร่ แต่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ครับ